เอาละครับรายงานล่าสุดจากเรคคอร์ดครับสื่อของประเทศโปรตุเกสวิกตอร์เกียเคเรสกองหน้าทีมชาติสวีเดนครับยอมหั่นค่าเหนื่อยของตัวเอง2ล้านยูโรเพื่อช่วยให้อาร์เซนอลครับมีงบเพิ่มในการเจรจาซื้อจากสปอร์ติ้งลิสบอนครับหลังยังไม่สามารถตกลงค่าตัวได้ครับขณะที่ต้นสังกัดเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าต้องการ80ล้านยูโรเท่านั้นวิกตอร์เกียเคเรสครับกองหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยก็ตกลงที่จะสละค่าเหนื่อยครับเป็นเงินจำนวน2ล้านยูโรเพื่อช่วยให้อาร์เซนอลครับสามารถดึงเขาไปร่วมทัพได้ง่ายขึ้นครับตามรายงานของเรคคอร์ดครับสื่อประเทศโปรตุเกสจนถึงตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยก็ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับสปอร์ติ้งลิสบอนได้ถึงเรื่องค่าตัวในการย้ายทีมของเกียเคเลสได้เลยครับทั้งที่เป็นที่เชื่อกันว่าดาวเตะทีมชาติสวีเดนเนี่ยก็บรรลุเงื่อนไขต่างๆกับไอ้ปืนใหญ่ได้แล้วครับและเขาเนี่ยก็ต้องการย้ายกลับมาเล่นในอังกฤษแบบสุดๆครับกระทั่งล่าสุดเรคคอร์ดเนี่ยก็ได้อ้างว่าเกียเคเลสครับถึงขนาดยอมสละค่าแรงของเขา2ล้านยูโรให้กับทางอาร์เซนอลนะครับเอาไปเพิ่มค่าตัวสำหรับการยื่นซื้อเขาครับโดยเป็นที่เชื่อกันว่าตอนนี้สปอร์ติ้งลิสบอนครับต้องการเงิน80ล้านยูโรเพื่อเป็นค่าตัวของแข้งวัย27ปีครับแม่นะครับเกียเคเรสถึงขั้นยอมสละค่าเหนื่อย2ล้านยูโรขนาดนี้ครับสโมสรก็ต้องบอกได้เลยว่าทำตามสัญญาแล้วก็ปล่อยเข้าไปได้แล้วล่ะนะครับเพราะเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีใจอยู่ที่สปอร์ติ้งลิสบอนแล้วตอนนี้เนี่ยอยากจะกลับไปเล่นในลีกอังกฤษนะครับแล้วก็อยากจะอยู่กับอาร์เซนอลมากๆถึงขั้นขนาดยอมสละค่าเหนื่อยถึง2ล้านยูโรนะครับและพี่ๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเกียเคเรสอาร์เซนอลหรือว่าสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับก็คอมเมนต์และพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ